สวัสดีครับ คลิปนี้ที่พามาชมบรรยากาศอยู่ที่ประเทศพี่น้อง สปป.ลาวเฮาเด้อครับ อยู่ที่ประเทศ สปป.ลาวนะครับ นี่ครับ ซึ่งเป็นบ้านแฟนของทางช่องเองนะครับ นะครับ มาพามาชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ ถนนหนทางบ้านเพิ่นนะครับ นะครับ เนี่ยครับ บรรยากาศแต่ที่เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ย บรรยากาศดีมากๆ นะครับ บริเวณข้างทางนะครับ บ้านเพิ่นยังเป็นทางแดงอยู่นะครับ ถ้าอยู่ในหมู่บ้านน่ะ ทางช่องเลยจะลงให้เบิ่งนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ เป็นบ้าน ชื่อบ้านตาลเปียวนะครับ แต่ว่าเป็นหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวนะครับ หน้าสงกรานต์นะครับ หน้าเทศกาลนะครับ ปี บอกง่ายคือบ้านเฮา เพิ่นเอิ้นสงกรานต์นะครับ ทางประเทศไทยนะครับ ทางพุ้นเพิ่นเอิ้นปีใหม่นะครับ เป็นวันปีใหม่นะครับ อยู่หาดทรายขาว หาดทรายงามนะครับ อยู่ที่บ้านตาลเปียวนะครับ เมืองโทรคมนะครับ เมืองเวียงจันทน์นะครับ ทางช่องก็เว้าผิดก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าบ้านแฟน ทางบ้านแฟนทางช่องนี่ก็เป็นบ้านตาลเปียวนะครับ ตาลเปียวครับเนี่ยครับ นำข้างทางเพิ่นก็สิเฮ็ดการเกษตรจังซี่เด้อครับนะครับ การเกษตรนะครับ เห็นถนนหนทางสิ รถบ้านเพิ่นมีแต่รถสี่ประตูนะครับ ส่วนมากจะเป็นรถสี่ประตูนะครับ นะครับ สี่ประตูส่วนหลายแล้วก็สิเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋ง รถสี่ประตูนะครับ บ้านเพิ่นมีแต่รถคันงามๆ นะครับ บ้านเพิ่นครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่เห็นนะ ถนนเส้นนี้เป็นถนน ถือว่าเป็นถนนสายหลักนะครับ สายหลักสายหนึ่งคือกันเด้อครับนะครับ ก็ถือว่าพามาชมบรรยากาศนะครับ ถนนตัดไปก่อนนะครับ ว่าพามาชมบรรยากาศนำข้างทางนะครับ เพิ่นก็สิปลูกกล้วยนะครับ ทำการเกษตรนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าถนนเส้นนี้มาจากเส้นใดไปเส้นใดนะครับ <laughs> เพราะว่าทางช่องบ่รู้จัก รู้จักแต่อยู่ในหมู่บ้านนะครับ รู้จักแต่หมู่บ้านแฟนนะครับ เป็นหมู่บ้านตาลเปียวนะครับ แต่ว่าสงสัยนี่สิพาชมไปเรื่อยๆ นะครับ จนฮอดที่ทางช่องได้ลงไปนะครับ เป็นเนี่ยครับ ที่เพิ่นเฮ็ดแพข้ามน้ำนะครับ มาชมบรรยากาศอีกหม่องหนึ่งนะครับ นะครับ หม่องนี้ครับ ชมไปนำกันเด้อครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ทางช่องให้เด้อครับ นะครับ พามาชมว่าบ้านทางบ้านแฟนน่ะ ก็อยู่ใกล้เมืองอยู่เด้อครับ อยู่ใกล้เมือง บ่ได้อยู่ไกลจากเมืองเวียงจันทน์นะครับ เขาก็ขี่รถมาก็ค่ารถก็สิประมาณ 100 หรือ 200 บาทนี่แหละครับ บ่ไกลนะครับ นะครับ เขาก็ถ้าในเมืองนะครับ ถ้าในเมืองก็สิเป็นบรรยากาศถ้าในเมืองนะครับ บอกเลยว่าก็สิเป็นลาดยางคือกันครับ บ้านเฮานี่นะครับ ถ้าในเมืองครับ แต่ออกมาจากชนบทนะครับ ทางชนบท คือแบบบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นชนบทเนาะครับ แบบทางไทยเพิ่นเอิ้น ออกมาจากนอกเมืองนะครับ แล้วก็ ก็สิคือกันนะครับนะครับถ้าบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นลาดยางไปแล้วนะครับถนนคอนกรีตนะครับบ้านเพิ่นก็ พามาชมบรรยากาศดีๆนะครับนะครับ โอ้ยสุดยอดเลยครับเพราะว่าบริเวณติดทางถนนจังซี่ส่วนมากเพิ่นสิเฮ็ดเป็นการเกษตรเด้อครับ จะมีการปลูกกล้วยอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับมีการปลูกกล้วยก็ทางบ้านเฮาเพิ่นก็ทางบ้านเฮาก็สิเอิ้นหวายเนาะครับ เอิ้นหวายแล้วก็มีการหวายพื้นที่ว่างนะครับไว้เลี้ยงวัวนะครับเพิ่นก็สิมีการเลี้ยงวัวนะครับแถวถ้าอยู่ทางซ้ายมือลงไปก็สิเป็นแม่น้ำงึมนะครับ แม่น้ำงึมเราสิพาไปนี่นะครับหม้องเพิ่นเอาแพขึ้นนะครับ แพข้ามไปข้ามมานะครับรถเพิ่นข้ามไปข้ามมานะครับ คือการใช้การย่นเวลานะครับการย่นเวลานะครับถ้าเราไปหาทางสะพาน อ้อมไกลนะครับนะครับเบิ่งมานำกันเด้อครับบรรยากาศดีมากๆเลยครับนะครับ บรรยากาศอาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเบิ่งนำกันเด้อครับนะครับบรรยากาศครับ หลายปีแล้วนะครับบ่ได้มาเห็นนะครับก็ ถือว่าหลายปีนะครับเดี๋ยวหน้าเทศกาลนะครับหน้าเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวปีใหม่นะครับเพิ่นเดินทางบ้านเพิ่นปีใหม่ครับเดี๋ยวทางช่องจะไปถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ม่วนเลยดีนะครับบอกเลยว่าบ้านเพิ่นเล่นสงกรานต์ม่วนนะครับเป็นแหล่งหมู่บ้านแหล่งท่องเที่ยวนะครับ น่ามาเที่ยวนะครับน่ามาเที่ยวบ่ไกลจากเมืองเวียงจันทน์นะครับอาหารกับข้าวเพิ่นก็แซ่บนะครับกับข้าวเพิ่นเฮ็ดครับ แซ่บกันแต่ว่าบ่มีลาบมีก้อยเด้อครับบ้านเพิ่นครับ นะครับ หรือว่าก็สิมีคือกันล่ะครับแต่ว่าทางช่องก็บ่ได้เห็นนะครับ ว่าเพิ่นก็กินคล้ายๆกันกับทางบ้านนะครับกินแบบคล้ายๆกันนะครับมีส้มตำมีไก่ย่าง ปลาเผาคือกันเด้อครับเพิ่นก็กินคล้ายๆกันนะครับครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องเด้อครับเพื่อกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับเรามาชมกันนะครับ ว่าเฮาก็อย่าไปดราม่าถนนเพิ่นเด้อครับเพราะว่าถนนกับทางบ้านเฮาเพิ่นบ่คือกันนะครับคนละประเทศนะครับ อันนี้เป็นหนทางชนบทก็ว่าง่ายก็ เป็นทางใน ชนบทล่ะครับคือ แบบออกจากนอกเมืองไปทางในเมืองเพิ่นก็มีความ ถนนเพิ่นก็ดีอยู่เด้อครับนะครับ เฮาห้ามดราม่าถนนเพิ่นใส่กับประเทศไทยนะครับบ่คือกันเด้อครับว่าคนละบ้านคนละเมืองนะครับ นะครับก็เบิ่งมานำกันเด้อครับนะครับ พามาชมบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ดีๆที่อยู่ ประเทศเพื่อนบ้านเนาะนะครับนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับนะครับชมนำกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็น หน้าน้ำท่วมนะครับเพราะว่าน้ำแม่น้ำท่วมนะครับถ้าแม่น้ำบ่ท่วมเดี๋ยว ถ้าน้ำลดแล้วเดี๋ยวทั้งช่องสิพาไปชมหาดทรายงามนะครับหาดแหล่งท่องเที่ยวนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ โอ้เป็นคนมาเที่ยวหลายครับบอกเลยครับอยู่เป็นหลังบ้านของแฟนนะครับลงไปทางหลังบ้านนะครับถ้าไปอีกน้อยนึงก็จะเป็นทางลาดยางเลยนะครับเป็นมีลาดยางนะครับ นะครับ ถือว่า บรรยากาศดีมากๆนะครับนี่ครับเราได้มาเห็น บรรยากาศบ้านพี่บ้านน้องเด้อครับบ้านถือว่าการข้ามไปข้ามมาง่ายนะครับบ่ยากนะครับเราข้ามไปข้ามมาเราก็ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ไปติดต่อเจ้าหน้าที่อยู่ปากด่านอยู่ ด่านนะครับเพิ่นก็สิให้การแนะนำนะครับเขาเพิ่น ได้ยินว่าเขาเพิ่นสิพอเกี่ยวแล้วเด้อครับ เจ้าหน้าที่อยู่ด่านนะครับเราจะข้ามมาเที่ยวนะครับแล้วเพิ่นก็สิมีไกด์นะครับเราต้องการ ติดต่อไกด์นำเที่ยวหรือว่าเราอยากไปเที่ยวหม้องใดขี่รถหม้องใดก็ตรงสถานที่ตรงไหนก็ เพิ่นก็สิพาเรา ไปเบิดซุหม้องบ่แพงนะครับค่าอัตราค่าบริการเพิ่นบ่แพงนะครับการข้ามประเทศเราก็ ถ้าออกมานอกเมืองจั่งซี้จากนอกเมืองเวียงจันทน์นะครับ แนะทางช่องแนะนำให้ใช้พาสปอร์ตนะครับ เราจะใช้พาสปอร์ตนะครับ จึงจะข้ามมาได้นะครับใช้พาสปอร์ตนะครับว่าบอกเลยว่า ถ้าเป็นบัตรผ่านแดนนะครับที่ทางช่องได้เคยได้พูดไปนะครับว่าบัตรผ่านแดนเราเนี่ยมาได้แค่เมืองเวียงจันทน์เด้อครับ ถ้าบางท่านอาจจะบ่รู้จักนะครับหลายๆท่าน อาจจะบ่รู้จักนะครับคือทางช่องได้ไปใหม่ๆนะครับบ่รู้จักนะครับว่า บัตรผ่านแดนมาได้แค่เมืองเวียงจันทน์นะครับว่าถ้าเราอยากออกมานอกเมืองนะครับหรือว่ามาเที่ยวทางบ้าน ทางนอกเมืองจั่งซี้ก็คือเราต้องใช้พาสปอร์ตนะครับ เนี่ยครับ เราต้องเบิ่งไว้นำกันเด้อครับเพราะว่าเอามาเนี่ยเราก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองเราก็บ่คือกันนะครับแต่ละประเทศแต่ละหม้องก็บ่คือกันเนาะครับเราต้องรักษากฎหมายรักษากฎนะครับ แต่ว่าการข้ามไปข้ามมาบ่ถือว่ายากง่ายนะครับเราข้ามมาได้เลยครับบ่ต้องมีพาสปอร์ตนะครับ ถ้าเราบ่มีพาสปอร์ตเราก็ได้เที่ยวได้แค่เมืองเวียงจันทน์นะครับได้ชมในเมืองเวียงจันทน์เพราะว่าเมืองเวียงจันทน์ก็ติด ทางด้านหนองคายนะครับเราก็ข้ามง่ายๆเราขี่รถง่ายๆครับเข้าถนนมิตรภาพคือไปสุดเลยล่ะครับ ถนนมิตรภาพนี้ไปสุดเลยนะครับสุด ตรงสะพานมิตรภาพเลยนะครับแล้วเราก็ ย่างเข้าไปคือทางช่องเคยได้ลงไปนะครับเดี๋ยวทางช่องก็หม้องหน้าด่านเนาะย่างเข้าไปเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับถ้ามีพาสปอร์ตครับ ถ้าเรามีรถถ้าเราอยากนั่งรถระหว่างประเทศนะครับ รถก็สิอยู่จังหวัดอุดรขอนแก่นนะครับเรา แบบง่ายๆนะครับถ้าเราไม่มีรถส่วนตัวนะครับถ้ารถส่วนตัวเราก็ไปฝากนะครับ อัตราค่าบริการการฝากก็บ่แพงนะครับฝากรถเพิ่นสิเขียนไว้ป้ายใหญ่ๆเลยนะครับฝากรับฝากรถรับทำบัตรผ่านแดนนะครับบัตรผ่านแดนก็บ่หลายบาทนะครับ ก็ถือว่าแพงเรามีเงินพันหรือว่าเราก็สามารถไปเที่ยว ประเทศ พี่น้องเฮาได้เด้อครับ ประเทศ สปป.ลาวได้เด้อครับ เฮาก็ไปชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ บ้านเมืองเพิ่น แล้วก็ว่าเป็นจั่งใดนะครับ เฮาก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ไปเที่ยวได้ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ มีเพิ่นเอิ้นเจ้าหน้าที่กับนำเที่ยวนะครับ ว่าง่ายคือเพิ่นสิยืนอยู่แถวนั้นล่ะครับ เพิ่นก็สิถามเฮานะครับ เฮาสิไปไสไปไส อัตราค่าบริการเท่าไหร่ก็บ่ถือว่าแพงนะครับ ก็เฮาก็ไปได้นะครับ ไปเที่ยวได้ เฮาก็ไปแลกเงินกีบนะครับ แล้วก็เฮาก็เที่ยวให้เพิ่นพาเที่ยวนะครับ เฮาเหมาเบิดมื้อก็ได้ หรือว่าเราต้องการพักนะครับ แต่แนะนำว่าหาออกมาจากนอกเขตเมืองเวียงจันทน์นี่ให้เป็นพาสปอร์ตนะครับ ถ้าเป็นพาสปอร์ตแล้วเราจะได้ไปทั่วนะครับ ไปได้ทั่วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบัตรผ่านแดนนะครับ บัตรผ่านแดนก็สิอยู่ได้ 3 มื้อนะครับ 2 วัน 3 มื้อนะครับ 2 คืน 2 คืน 3 วันนะครับ เขาจะอยู่ได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าในบัตรผ่านแดนมัน เขาบอกว่าอยู่ได้ 7 วันนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องเบิ่งศึกษาพร้อม เราต้องถามพร้อมนะครับ บัตรผ่านแดนเนี่ยอยู่ได้แค่ 3 วัน 2 คืนนะครับ แล้วก็พาสปอร์ตเขาก็อยู่ได้เป็นเดือนพุ้นล่ะครับ แต่ว่าถ้าเราไปพักหม่องใดหม่องใด เขาก็แจ้งเพิ่นนะครับ แต่เนี่ยครับ แนะนำว่าถ้าท่านอยากเอารถข้าม เราก็ทำบัตรเป็นพาสปอร์ตนะครับ ให้เป็นพาสปอร์ตนะครับ ใช้ คือรถยนต์รถอะไรเราต้องเป็นเล่มนะครับ แล้วก็มีพาสปอร์ตนะครับ ต้องใช้รถเล่มนะครับ แต่ว่ารถที่ผ่อนไฟแนนซ์อยู่หรืออะไรทุกอย่างนะครับ ก็สิข้ามบ่ได้เด้อครับ ข้ามบ่ได้ครับ อันนี้ทางช่องก็ได้มาแนะนำนะครับ เพราะว่าทางช่องก็ได้มีประสบการณ์การข้ามมาแล้วครับ บางท่านก็บ่รู้จัก บางท่านก็อาจสิรู้จักครับ บางท่านอาจสิเก่งแล้วนะครับ บางท่านนะครับ อาจสิเก่งแล้วก็ข้ามไปข้ามมาคือทางช่องครับ บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเหมือนตอนทางช่องมาใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นบอกเลยว่าบ่รู้จักนะครับ บ่รู้จักแล้วก็ได้เฮ็ดทำบัตรผ่านแดนมา เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เตือนเฮานะครับ ก็ถือว่าอย่างดีพุ้นล่ะครับ เพิ่นก็เตือนนะ เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็เข้าใจอยู่การข้ามมาใหม่นะครับ เราข้ามมาใหม่ๆนะครับ ก็คือเข้าใจอยู่นะครับ ต้องเข้าใจเพิ่นนะครับ แล้วก็นะครับ เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็ตักเตือนมานะครับ ทางช่องก็เลยได้ไปเฮ็ดพาสปอร์ตนะครับ เพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็เข้าใจนะครับ นะครับ เนี่ยครับ พาโค้งออกมาเบิ่งทางนี้นะครับ เนี่ย หม่องรถ โอ้โห มันกำลังเอารถหกล้อขึ้นนะครับ รถคันบักใหญ่นะครับ แพขนาดเล็กนะครับ เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับ สามารถเอาแพขึ้นไปมาได้ แล้วเอารถใหญ่ขึ้นมาได้ครับ สุดยอดอีหลีนะครับ บอกเลยครับเนี่ยครับ โอ้ยครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ยครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวถ้าน้ำแห้งน้ำหยัง ทางช่องสิพาลงไปเที่ยวหาดนะครับ ไปเบิ่งหาดแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เพิ่นก็สิมีการทำการเกษตรนะครับ แล้วก็ปลูกหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นดอกดาวเรืองเห็นทั้งช่องไปก่อนดอกดาวเรืองแล้วก็พริก นะครับขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับเนี่ยครับเบิ่งมันเอารถใหญ่ขึ้นมานะครับ